นี่คือกล้วยไม้นะคะ ปีนี้ อันนี้แคทธลียานะคะ พี่ตู่ซื้อสีม่วงกับสีเขียว ดูสิ ต้นก็ไม่สวยเลย แต่ดอกออกงามเลยเชียวนะคะ วันนี้ก็พอมีเวลาว่างเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นๆพี่ตู่ก็จะไปรับโทรศัพท์ เครื่องแรกนะที่ทำ YouTube มัน มันเสียต้องไปเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ทั้งแผงเนาะ มันหล่นบ่อย นี่เห็นไหมคะเนี่ย ต้นจันผาที่พี่ตู่ต้อง เนี่ยค่ะ เนี่ย ต้อง ต้องรีบเปลี่ยนกระถางนี่เห็นไหมคะ มันเหลือแต่รากเนี่ย เดี๋ยวมันจะตายก่อนนะเนี่ย เราก็คัดเลือกเนี่ย เขาเรียกว่าเข้าขั้นวิกฤตนะคะ เนื่องจากว่าเราทำไว้ เนี่ยค่ะ เราทำไว้นะ เราปลูกไว้ปีหนึ่งเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะต้นใหญ่นะคะ เป็น เป็นป่าเลยนะคะ พี่ตู่ก็ไม่นึกไม่ฝันว่า เออ ตัวเองจะเพาะได้ขนาดนี้เนาะ ดูดิ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเปลี่ยนกระถางให้เขา เปลี่ยนดินน่ะ เปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระถาง เพราะว่าน่าจะเข้าขั้นวิกฤตแล้ว ก็เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน อัน อันนี้พี่ทำไปแล้วนะคะ พี่ทยอย พี่ทยอยทำไปแล้วเห็นไหมคะ ต้นใหญ่เลย เห็นไหมคะ บาง บางกระถางก็เอาเป็นห้าหกต้นเนาะ เพราะ เพราะเขาก็จะทยอยโตนะ เราพอโตมากๆเราก็เปลี่ยนกระถาง นี่นะคะ นี่ นี่ที่ทำไปแล้วนะคะ นี่เห็นไหมสดชื่นเลย เขาแค่เจอดินเจอน้ำใหม่นะคะ เขาก็ดีขึ้นแล้วเนาะ วันนี้เราก็จะมาทำต่อนะคะ เนี่ยอีกสองไอ้กระถางนี้ก็ เดี๋ยวว่าจะไปซื้อซีเมนต์เชื่อมเนาะเนี่ย มันร้าวหน่อยนึงเนาะ เสียดาย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแสงเงินแสงทองนิดหนึ่งนี่ต่อด้วยต้นแสงเงินแสงทองเห็นไหมคะเนี่ย นี่ต้นมันยาวแล้วมันไม่สวย เพราะฉะนั้นเราก็จะมาตัดออกนะคะ ตัดออกนะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าได้ห้าต้นใหญ่ๆนะ แล้วเราก็เอาส่วนนี้ไปเพาะไว้นะคะ ให้มันงอกต้นใหม่มา นี่ นี่นะคะ นี่ เราจะเอาออก นี่ค่ะ เขาก็จะสวย เป็นช่อสวย ก็เอา ปูน ปูนแดงป้ายไว้นะคะ รอให้แห้งแค่นั้นเองค่ะ ปูนแดงช่วยให้ไม่เป็นเชื้อรานะคะ ค่ะ หลังจาก นี่นะคะ นี่พี่ตู่ก็ไปเก็บมา เยอะเลยนะคะ ตอนนี้ก็ปูนแห้งแล้วนะคะ ปูนแห้งแล้ว ทีนี้เราก็มาจัดเป็นพุ่มนะคะ เป็นพุ่มเป็นกอสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดต้นนะคะ เนี่ย เราก็มาจัด พี่ตู่ก็ใส่ ไอ้นี่รองไว้แล้วทำไมพี่ตู่ถึงเอากระถางปูนนะคะ เพราะว่ากระถางปูนนี้เราจะใส่กับต้นไม้ที่สวยๆและอยู่นานๆไม่ต้องเปลี่ยนนะ เดี๋ยววันนี้ ถ้ามีเวลาว่างพี่ตู่ว่าอยากจะไป เก็บต้นก้ามปูนะ ช่วงนี้ใบไม้ร่วงเยอะ พี่ตู่จะไปเก็บมาเยอะๆเลย เดี๋ยวว่าจะออกไป เสียดายอ่ะ มันร่วงเนาะ นี่นะคะ เราก็ใส่ดินลงไปเยอะ เพราะเราซื้อดินมาเยอะเลย เพราะว่าเวลาเรารดน้ำไป รดน้ำไปฮะ ดินมันก็จะหายไหลลงลงพื้นหมดนะคะ เพราะเราลงคิดดูเรารดเป็นปีอ่ะ เราไม่ได้ดูเนาะ นี่ คือเราอยากจะให้ช่อ เขาสูงแค่นี้เนาะ เราก็ใส่ไปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพี่ตู่ใส่ไปอีกหน่อย จากนั้นพี่สุก็จะใส่ ปุ๋ยอินทรีย์ไปกำมือหนึ่งเนาะ เพาะใหม่ๆอย่าไปเร่งมันเนาะ แล้วก็ ปุ๋ยละลายช้าหนึ่งกำมือ เขาเป็นสิบต้นนะคะ เราก็เลยเอาต้นสูงๆเนาะ ลงไปนะคะ นี่ สวยๆนะคะ ใบไหนไม่สวยเราก็ลิดออกนะคะ นี่ จัดทรง จัดทรงตามชอบ แฉะแล้วกัน พอเราทำเสร็จนะ เราไปตั้งที่แสงแดดรำไร เปรียบเทียบเหมือนกับเราปลูกในกระถาง กระถางเดียวๆ ที่เราปักแค่นี้เพราะเวลาเขาโตยาวขึ้น เขาก็จะช้าหน่อย แสงลำไรแบบนี้นะ ขนาดตอนเที่ยงแสงก็ยังไม่ถึง ขนาดเรา ถ้า